สวัสดีค่ะ เรามาชงชาเย็นให้แฟนคลับนะคะ ชาเย็นค่ะ ใส่น้ำชาเย็นของเราลงไปนะคะ ใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ ราดด้วยฟองนมนุ่มๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชาเย็นราดด้วยฟองนมนุ่มๆนะคะ